ทดสอบน้ำยาทำความสะอาด ช่วยขจัดคราบตกค้างในเครื่องประดับของท่านหญิงและท่านชายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสให้ดูกัน ภายใต้แบรนด์แวววาวในเครือเพจว.แหวนท่านชายนะครับ นี่เดี๋ยวลองดูนะครับ ใส่โฟมแล้วก็ ถูด้วยแปรงขัดเบาๆนะครับ ก็จะทำให้ คราบมันที่ตกค้างตามซอกเล็กๆตามซอกเพชรต่างๆนะครับได้หลุดไป แล้วก็ทำให้ ตัวเครื่องประดับของท่านแวววาวมากขึ้นนะครับตอนนี้เรา จากด้านหน้าด้านข้างนะครับถูเบาๆ แล้วก็ ถูภายใน บางทีเราใช้งานไปเนี่ยมันมีคราบ เหงื่อคราบ ไขมันอะไรต่างๆมันตกค้างทำให้เพชรและก็เม็ดยอดของท่าน ไม่แวววาวยามปะทะแสงนะครับ การใช้งานที่ดีก็คือเราต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับอาจจะ สัปดาห์ละครั้งหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับจะทำให้ เครื่องประดับของท่าน แวววาวพร้อมใช้งานตลอดช่วงเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาลองดูตัวหยกบ้างนะครับ ใส่เพียงเล็กน้อยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน หลังจากขัดถูทั้ง ด้านบนด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านใน จากนั้นเราล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลจากหลังจาก ขัดล้างน้ำเรียบร้อยแล้วจะออกมา แวววาวขนาดไหนนะครับ หลังจากเราขัดด้วยน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ให้คราบฟองและก็คราบของน้ำยาหมดไป จากนั้นก็ เช็ดทำความสะอาดซับด้วย ผ้าเนื้อนุ่มหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ผึ่งแห้งนะครับ ใช้เวลาไม่เยอะครับ 2-3 นาทีก็สามารถพลิกโฉมเครื่องประดับของท่านเนี่ยให้ใหม่แวววาวเหมือนกับออกจากร้านใหม่ๆกันเลยทีเดียวลองดู รีวิวหลังจากทำความสะอาดนะครับ ทับทิมกับหยก ก็สังเกตว่า เพชรเบลเยียมเนี่ยมันจะแวววาวขึ้นในส่วนเม็ดยอดคราบต่างๆก็ดูสะอาดขึ้นก็เหมือนกับ ให้เครื่องประดับของท่านเนี่ยใหม่มากขึ้นนะครับ นี่ หลังทำความสะอาดนะครับผึ่งแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ ใช้งานเหมือนใหม่ได้เลยครับรีวิวสินค้าครับฝาก น้ำยาทำความสะอาด แวววาวภายใต้เครือของเพจ
Yes.